หวัดดีเพื่อนๆ หลังจากที่ตื่นเช้ามาเกาไข่แล้วไถเว็บไซต์ทั้งวันดันไปเจอสิ่งนี้ที่อาจจะทำให้การเสพติดกาแฟของฉันมัน soft ลงกว่าเดิม ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าสารคาเฟอีนที่อยู่ในเมล็ดกาแฟ มันคือคุณสมบัติเด่นและเป็นสิ่งที่จะช่วยกระตุ้นประสาทในวันที่ต้องใช้ความครีเอทีฟมาสร้างสรรค์ผลงาน แต่ความประสาทแดกของเมล็ดกาแฟที่กำลังจะพูดถึง มันไม่มีคาเฟอีน ถ้าคุณสมบัติเด่นของเมล็ดกาแฟมันเป็นศูนย์ แล้วมันจะยังเรียกตัวเองว่ากาแฟได้ยังไง ซึ่งปกติกาแฟ1แก้วจะมีกาเฟอีนประมาณ 80-200 มิลลิกรัม แต่เจ้านี่มันเสือกมีคาเฟอีนอยู่แค่ 4-13 มิลลิกรัมต่อแก้ว แล้วถ้ามันมีน้อยเหมือนหอยแซมแดดขนาดนี้ คุณที่เป็นคอกาแฟจะยังอยากดื่มมันอยู่ไหม นี่คือกาแฟที่มีคาเฟอีนต่ำเตี้ยเรียดินที่เขาเรียกกันว่า decaf coffee หรือที่เรียกว่า decaffeinated คือการเอาคาเฟอีนออกจากเมล็ดกาแฟที่เราดื่ม และพวกคุณคงจะฟันธงในใจไปแล้วว่าคงไม่มีใครดื่มมันแน่นอน แต่นั่นอาจไม่เป็นแบบนั้นเสมอไป นี่เลยเพราะฉันโดนตกเป็นที่เรียบร้อย เพราะในตอนนี้เทรนด์การดื่มกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีนหรือกาแฟ decaf กำลังเป็นที่นิยมมากขึ้นเป็นวงกว้าง จากแนวโน้มและการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง แบรนด์กาแฟระดับโลกอย่าง Starbucks และ Nescafe ต่างก็กระโดดลงมาฟาดฟันจนน้ำสีโคลนนี้กลายเป็น red ocean แล้วใครมันช่างสรรหาทำจุดประสงค์ของมันคืออะไรกันแน่ ในปี 1903 พ่อค้ากาแฟจากเมืองเบรเมนประเทศเยอรมนีที่ชื่อลุดวิกโลซิลิอุส เขาเป็นคนที่ชื่นชอบดื่มด่ำกับกาแฟในทุกช่วงเวลาของวัน ไม่ ความจริงแล้วเขาเสพติดมัน และเขาจะเสพติดมันมากขึ้นไปอีก เหมือนในชีวิตฉันเลย เพราะว่าเขาคือหัวหอกของการตรวจสอบคุณภาพกาแฟที่เขาแปรรูปเอง ทุกสูตรที่เขาสร้างสรรค์ต้องผ่านลำไส้ของเขาทุกแก้ว เขาเกิดมาเพื่อกาแฟโดยแท้จริงถ้าคำว่า passion คือความหลงใหล กาแฟที่รักของเขาจะเป็นยิ่งกว่าเมียรักของเขาเลยก็ว่าได้ แต่เขาทำการคิดค้นวิธีการสกัดคาเฟอีนออกจากเมล็ดกาแฟได้สำเร็จเป็นคนแรกของโลก แต่วิธีการสกัดนั้นมันโคตรอันตราย เขานำเมล็ดกาแฟไปนึ่งในน้ำเกลือ เพื่อเปิดโพรงด้านนอกของผิวเมล็ดทำให้น้ำเค็มแทรกซึมไปได้ทั่วยันแก่นกะโหลกของเมล็ดกาแฟ แล้วล้างออกด้วยเบนซินซ้ำๆเพื่อสกัดคาเฟอีนออกมา เบนซินที่พูดถึงก็คือน้ำมันเบนซินนั่นเอง แต่ด้วยการตกค้างของสารตะกั่วมันคือสารก่อมะเร็งในร่างกายมนุษย์จึงมีการปรับเปลี่ยนใช้ตัวทำละลายตัวอื่นแทน และค่อยๆพัฒนาขึ้นจนไม่ใช้ตัวทำละลาย การที่เขาเริ่มต้นคิดค้นอย่างจริงจังนั่นเป็นเพราะว่าพ่อตาย ใช่ เขาได้สูญเสียคุณพ่อที่มีวัย 59 ปี ในขณะนั้นทีมแพทย์ประจำตัวของคุณพ่อได้วินิจฉัยว่าคุณพ่อของเขาได้เสียชีวิตลงเพราะการเสพติดกาแฟอย่างหนักหน่วง ซึ่งถ้าการวินิจฉัยนี้ถูกต้องปริมาณกาเฟอีนในกระแสเลือดจะต้องพุ่งสูงกว่าที่มันควรจะเป็น และดื่มมาอย่างยาวนานอย่างแน่นอน หลังจากนั้นโลซิลิอุสที่เสพติดกาแฟไม่ต่างจากพ่อของเขาจึงพยายามเลิกดื่มกาแฟเพราะเขาก็กลัวตาย แต่เลิกไม่ได้ เพราะเขาเสพติดมันไปซะแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะคิดวิธีได้นั้น ทุกอย่างล้วนเป็นเหตุบังเอิญ ในวันที่เขาทำการขนส่งเมล็ดกาแฟ เขาได้ทำกระสอบกาแฟใบหนึ่งจมลงไปในน้ำทะเล แต่ด้วยความเสียดายเขาจึงนำกาแฟในกระสอบนั้นมาต้มเพื่อดื่ม ซึ่งเขาก็ได้พบว่าน้ำทะเลได้ขจัดปริมาณคาเฟอีนส่วนใหญ่ออกจากเมล็ดกาแฟไปแล้ว ขณะที่รสชาติของกาแฟก็ยังไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากเดิมมากนัก จนทำให้เขามีแนวทางพัฒนาการสกัดคาเฟอีนออกจากเมล็ดกาแฟและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เกิดขึ้นจริง จนเขาถูกขนานนามว่า The King of Decaf ในช่วงที่ decaf ถูกคิดค้นขึ้นมาใหม่ๆ มันก็ไม่ได้เป็นที่นิยมในกลุ่มคนดื่มกาแฟ แต่หลังจากแบรนด์ Coffee Hack ซึ่งเป็นบริษัทของโรซิลิอุสเริ่มผลิต decaf แบบจริงจังในปี 1906 และทำการตลาดให้กับแบรนด์ของเขาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ decaf มีภาพลักษณ์เป็นสินค้าระดับพรีเมียม ที่ใครซื้อมาดื่มก็จะถูกมองว่าเป็นคน taste ดี มีรสนิยม แต่ในความเป็นจริง สาเหตุที่ช่วงหลังๆ กาแฟ decaf เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น ไม่ใช่เพราะดื่มแล้วดูมีรสนิยม แต่เป็นเพราะกาแฟที่มีกาเฟอีนน้อย สามารถตอบโจทย์คนในยุคนี้ได้ในหลายสไตล์ บางคนชอบเสพกลิ่นหอมในลำคอ แต่ดื่มได้ไม่มากนัก เพราะจะทำให้หัวใจสั่นไหวเต้นผิดจังหวะ หรือตัวผมเองที่ยอมรับเลยว่า เป็นคนที่เสพติดกาแฟในระหว่างทำงานที่ใช้ความคิด และดื่มทีวันละ 5 แก้ว ในระหว่างพักเบรกครั้งละ 1 แก้ว นี่จึงเป็นทางเลือกยอดนิยมสำหรับผู้ที่ต้องการลิ้มรสกาแฟโดยไม่ต้องการสารกระตุ้นจากคาเฟอีน มันเป็นวิธีหลีกเลี่ยงอาการตาเหลือกและทรมานจากอาการนอนไม่หลับที่เป็นผลมาจาก after effect ของคาเฟอีน แต่แน่นอนมันต้องแลกด้วย performance ที่ลดลงของเมล็ดกาแฟเพราะคุณสมบัติเด่นของสารประกอบที่แทบจะไม่มี แต่มันกลับดีต่อสุขภาพเมื่อเทียบกับการดื่มคาเฟอีนที่มากกว่าร่างกายจะรับไหว การบริโภคคาเฟอีนในปริมาณที่มากเกินไป อาจทำให้เกิดภาวะคาเฟอีนเป็นพิษ หรือที่เรียกว่า caffeine intoxication ซึ่งเป็นภาวะที่ระบบส่วนกลางของร่างกายถูกกระตุ้นมากเกินไปทำให้ร่างกายและจิตใจแสดงออกในหลายอาการ การบริโภคคาเฟอีนในปริมาณมากๆ เป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิด caffeinism หรือภาวะเสพติดคาเฟอีน คุณควรบริโภคในปริมาณที่เหมาะสม หรือปรึกษาแพทย์ เพราะแต่ละคนมีน้ำหนักส่วนสูง อายุ เพศ และโรคประจำตัวแตกต่างกัน นี่จึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนที่กำลังบริโภคกาแฟชนิดปกติอย่างต่อเนื่อง แต่เรื่องที่น่ากังวลนี้จะหมดไปเพราะกาแฟ decaf จะช่วยให้คุณดื่มได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการสำลักคาเฟอีน เพราะมันถูกสกัดออกไปมากถึง 97% แล้วรสขมที่บ่มบนโคนลิ้นของเรามันจะยังมีอยู่ไหม แน่นอนว่าการสกัดเอาสารประกอบออกมา กระบวนการสกัดจะเอาออกแค่คาเฟอีนเพียงเท่านั้น แต่ chlorogenic ยังมีอยู่มากในเมล็ดกาแฟ โดยสารตัวนี้จะทำให้เมล็ดกาแฟมีรสขมและฝาด คุณจะรู้สึกถึงรสชาติ กลิ่น ความฝาดลิ้นที่มีเอกลักษณ์ของกาแฟได้มากถึง 70% ขึ้นไป และต่อจากนั้นพฤติกรรมการบริโภคกาแฟของคนทั้งโลกก็จะเปลี่ยน เราไม่ต้องนอนตาค้างมองเพดานกันยันตี 3ตี 4เพราะด้วยพิษตกค้างของมัน และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณชอบดื่มกาแฟแบบผมไหมชนิดอะไร แล้วดีดหรือเปล่า เข้ามาแนะนำกันได้ส่วนผมชอบอาราบิก้าคั่วเข้มๆเติมน้ำร้อนไม่ใส่อะไรเลย เน้นใส่ปากอย่างเดียว